สวัสดีครับวันนี้ก็นำเพื่อนๆมาติดตามนะครับ สารคดี สัตว์น้อยในเมืองนะครับ ก็มีนกเขานะครับเป็นนกเขาเล็ก นะ ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ เป็นสัตว์ที่อยู่เป็นเพื่อน นะครับ ในสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะครับชุมชนเมือง นะครับ สัตว์เหล่านี้ก็ อยู่กับ เราคนไทยหรือ ชาวกรุงเทพมานานแล้วนะครับ น้ำเยอะไปว่า ได้เลย
นะ
ใส่น้อยเดี๋ยวมันเปียกใส่เยอะเดี๋ยวก็นั่น
เกลี่ยแล้ว นี่เกลี่ยมันหน้าเท่าละ อ่านยัง ยังไม่ได้อ่านนะ
อ่านแล้ว
ทำแบบติดตามชีวิตให้สัตว์เนี่ย
ถ่ายเล่น ตัวนี้ผมก็เลี้ยงมาตั้งแต่ ยังขนยังไม่เต็มนะครับตอนนี้ก็บินได้แล้ว